ยะ เจอพรีมหรือยังลูก
ยังไม่เจอเลยครับแม่ ไม่รู้ว่าพรีมไปอยู่ที่ไหน
หนีกลับบ้านไปแล้วมั้ง เขาคงไม่อยากอยู่ร่วมหัวจมท้ายกับพี่ยา
ทำไมพูดแบบนี้นะ พี่กับพรีมกำลังจะแต่งงานกันนะ พรีมมาแล้วครับ
สาวพระวอพระตาเปรียบสวยวิวาเทวามายา
แอนนี่เขาร้องเพลงถ่วงเวลารอแฟนคุณนะครับ
ลูกบอกเคยคลำแถมซ้ำยองใหญ่
คุณพรีมเขาฝากมาคืน
นี่คุณบีบแฟนผม
เฮ้ย แฟนคุณเขาถอดมาให้ผมเอง ค่าฉีกสัญญาที่คุณให้ผม
หมายความว่าพรีมจะไปอยู่กับคุณ
อ๋อพรีมฝากมาบอกด้วยว่า ลูกแมวที่คุณซื้อให้เขาเนี่ยมันหาย หาไม่เจอไอ้ตัวที่คุณเอาชื่อมาตั้งเป็นค่ายเพลงอะ คิตตี้คี
แล้วตอนนี้พรีมอยู่ไหนผมอยากคุยกับเขา
ถ้าเขาอยากคุยกับคุณเนี่ยผมว่า เขาคงไม่ต้องให้ผมมาแทน คุณสัตยา คุณคิดว่าคุณเก่งเท่าผมปะ ที่นักข่าวมากันทุกสำนักเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะผมโทรบอกบอกกให้พวกเขามาเอง
แต่คุณบีบนักข่าวไม่ให้มางานผม
ผมเปลี่ยนใจกระทันหัน นักข่าวมากันเยอะเนี่ยสิดี จะได้ช่วยกันกระจายข่าวไงเจ้าของค่ายเพลงใหม่ไฟแรง ถูกว่าที่เจ้าสาวทิ้งในวันงาน คุณเคยท้าผมให้มาแสดงความยินดี ผมขอแสดงความเสียใจด้วยนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล my darling ด็อกสดิงพูดอเมริกา หมอลำซัมเมอร์คือสิเดอดา ชอบเพลงฝรั่งวางท่า